สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วผู้หนึ่งอะ เสียงมาแล้ว อันนี้เท่าไหร่ อันนี้350 บาทนะ หนึ่งขวด350 บาทนะ สามขวด 1,000 บาทนะ โอเคไหม <laughs> ฮะ อ๋อ เสียงผู้ไหน เสียงผู้ไหน เสียงใคร โอ้ นักขี้กระเดียม นักขี้กระเดียมสิ เอ้า ดึกเฮ็ดหยัง ดึกเฮ็ดหยัง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย แบบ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  แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 เอ๊ะ แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  อย่างนี้ไหม ชนเมียงไง ชนเมียงก่อน อันนี้ เอา อันนี้ตั้งไว้นี่ นี่ตั้งไว้นี่ นี่ ครีมอาบน้ำดีราสกิน แล้วก็ลด โหลหน่อย มาโหลก่อน โหล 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 ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยครับ กดเลย กดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลย เอา จกดัง พอใจหรือยัง เอิ้นเพิ่นมาซื้อของกันเร็วๆ ซื้อหน่อยค่ะ ไปไสบัดนี้ ไปไส ไปไส หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ก็คือยาสีฟัน 1 หลอดราคา 200 บาทนะครับ 2 หลอด 350 บาท สำหรับยาสีฟันบอสแคร์สูตรสมุนไพรนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ ครีมอาบน้ำดีราสกินบายแอนอรดี สูตรกุหลาบขวดนี้นะครับ สีชมพูนะครับ 1 ขวดราคา 350 บาท 3 ขวดราคา 1,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่น้องครับ ส่วนแชมพูนะครับ แชมพูสูตรเคราตินนะครับ บวกทรีทเมนต์สูตรเคราติน 1 คู่ในราคาเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ส่งฟรีทุกรายการนะครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งสูตรก็คือแชมพูนะครับ สูตรออร์แกนิกนะครับ ราคา 350 บาทนะครับ ออร์แกนิก สำหรับออร์แกนิกนะครับ 350 บาท สวัสดีคุณแม่หนูดีครับ 3 ขวดนะครับ ออร์แกนิก 3 ขวดในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ น้องเพชรไม่ได้นอนดึกนะ เพิ่นนอนไปแล้วรอบหนึ่ง เพิ่นตื่นอยู่ ใครงอแง
กินน้องไอ
มา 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 มานอนเถอะเร็ว นะ ย่างอ้อมคักอ้อมแน่แท้
น้อง โอ้ ไม่นะ โอ้ เก่งแต่ว่า ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
ฮะ
เก่งมากๆ เลยค่ะ
มานอน มานอนเร็ว
เก่งมากๆ เลย
มานอน มานอนเร็ว
โอ้ย จะเสีย จะเสีย โอ้ หอม หอม
เราเฟียกันตลอดเลยนะ
เอา เอิ้นดู เอิ้นดู
อะ อะ อะ
เอิ้นอาร์ตก่อนนะ อาร์ต อาร์ต อาร์ต
คันตด นอนอยู่กับตด
อุ้ย นอนไปเลย นอนไปเลย นอนแม่นอนเนี่ย แม่สินอน อย่าเสียงดัง คนสินอน เดี๋ยวสิตื่น น้องใหม่เนี่ย เออ พอนอนไงเนี่ย 5 โมง 5 6 ทุ่ม
อะไรคะ อะไรคะ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงนมแม่ยาย
คุณแม่ลูกอีหลา
ยายกินให้หมดก่อนเลย
คุณแม่ลูกอีหลาแม่
มาเอาเร็ว
ไปรับขนมเปียก
มาเร็ว มาเร็ว ไปแล้ว
โอ้โห นี่แบบเปิดใส่ไม้หนึ่ง
ขอบคุณครับ แม่แป๊บ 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 แม่แป๊บ
นี่ง่วงนอนแฮง
กินอันนี้ กินนมอยู่ก่อน
สะเดิดไห้จังซี่แหละไห้ก็ได้มาอุ้มเอาจังซี่ล่ะ
กินนมอยู่ก่อน
สะเดิด ตึกคืนหนึ่งลูกกินนมอยู่สองเทื่อ
พี่นอนแล้ว
ที่แรกก็ว่าสิมาหอมน้องจังซี่แหละ ไอ้พลอยไหม ฝันน้องก็นอนหลับเนาะ อุ้ย ไปยังไงวะ สะเดิดคุกเนาะอ้ายมานี่ โอ้ คุกน้องมานี่ หายแล้วนั่น
สวัสดีย่าก้อยนะครับ หลงรักต้าแฟนแล้ว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจ้ะ
ข่อยมีหน้าที่แกะจ้ะ นั่น
จะได้แกะ เจ้าได้แกะ
ลำโพงเหรอ จะมึงเจ้าเบิ่งลำโพง แกะออกเบิดสุดแล้ว แก้วแตกเล่มมัน
จ้า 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 ถือว่าได้
มาเนี่ย นี่ มานั่ง นี่มานั่งหันหาแล้วมาหันมา ไม้หันน้องหัน
เออ อึ๊บ จึง อึ๊บ จึง โอ้ย
มา
ได้หรือไม่ ฮัลโหลลูก ฮัลโหล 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 นอน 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 อึ๊บ จึง
<laughs> ตดได้ว่างั้นนี่ ตดปูดปูดเลย
นอนตด
มันตดปูดปูดอยู่ ให้เพิ่นนอน ให้เพิ่นนอนหลับซะ ให้เพิ่นนอนซะ อากาศร้อนไหมครับ ฮ้อนบ่ข้างนอก ฮ้อนไหม ฮ้อนอยู่เนาะ อากาศร้อนครับพี่น้องครับ
ฮ้อนบ่ฮ้อนใด ฮ้อนมันจะว่าแสบ เอาอยู่ใน มันอยู่ในแอร์ เฮาเลยบ่
พี่ครับนอนดึกจัง ไม่ได้นอนดึกนะครับแม่ เพิ่งตื่น
เอาว่าสินอนยามใดวะ
แม่น ผมก็นอน มื้อวานนี่นอนตื่น วานนอนตื่นบ่ายโมง นอนตื่นบ่ายโมงแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานไป ตัวจริง ตัวจริงนะครับ น่ารักมาก ขอบคุณครับ เอ้า
สิปากแน่ออกมาก็ได้
<laughs> ปิดบ้านแล้ว
ไอ้ตื่นซะเนาะเนาะ
ตื่นสองคนนี่บันเทิงเลยเด้
ออกพุ่นไปเล่นหน้าทีวีพุ่นไป
มานอนพี้แล้ว มานอนพี้แล้ว
อาจจะตื่นแล้วมันสิ
บอกยาก อย่าบอกยาก ใครบอกยาก นั่นวะ
เจ้าอุ้มซะ
สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะครับ พี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำดีราสกินนะครับ ขวดสีชมพูนะครับ พี่น้องครับ ก็กดสั่งที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับ ที่เป็นเฟซน้องออยอยู่นี่นะครับ ศิริรัตน์นะครับ ศิริรัตน์อยู่ข้างล่างนะครับ ที่พี่น้องเห็นปักหมุดอยู่ ที่เพิ่นเฮ็ดรูปที่นะพี่น้องนะ ตรงกลาง กดเข้าไปที่ลิงก์ปักหมุดนะครับ ก็ที่เข้าไปที่เพจบอสแคร์นะครับ แล้วเราก็กดไปเลยว่าเราอยากได้หยัง อยากได้หยัง โปรโมชั่นวันนี้ก็คือ 3 ขวดเพียงแค่ 1,000 บาท ส่งฟรีนะครับ พี่น้องครับ สำหรับแชมพูสูตรออร์แกนิกนะครับ ราคาขวดละ 350 บาท 3 ขวด 1,000 บาท เช่นกันนะครับ ตัวจริงก็หล่อ คุณเจก็หล่อครับ
ใช่
แม่ดูดีก็ได้ แม่อย่ามาย่องลูกอย่างนี้สิ สำหรับแชมพูสูตรเคราตินนะครับ พี่น้องครับ จับคู่กับทรีทเมนต์สูตรเคราตินนะครับ เพียงแค่ 500 บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะครับ ผู้ใดสนใจกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ที่ขันนั่นแหละค่ะ
เหมาให้แม่ก็ได้พะนะ เหมาแม่เหมยหลิน เหมาให้แม่หน่อย เนี่ย กินยาบ่
อยากใช้ประหยัดก่อน เดี๋ยวเอานี่ก่อน
แล้วก็ยังมียาสีฟันนะครับ ยาสีฟันบอสแคร์สูตรสมุนไพรนะครับ ใส่แล้วสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเลือดออกตามไรฟันนะครับ หรือว่าปวดเหงือกปวดฟันอิหยังหมู่นี้ พี่น้องใส่แล้วหายเด้ ใส่ดีอีหลี ตอนนี้ผมใส่ ดูไลฟ์บอสซอมาสนุกมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ครับ
น่ะ ดัก
มีออร์แกนิกกับเคราติน ออร์แกนิกก็คือสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมขาดหลุดร่วงนะครับ พี่น้องครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรังแคนี่นะครับ ใส่ออร์แกนิกนะครับ จะเห็นผลเพราะว่าจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ ราคาเพียงแค่ 350 บาทนะครับ สำหรับออร์แกนิกนะครับ แต่ถ้าเป็นเคราตินก็คือ จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมเสียนะครับ หรือว่าเปลี่ยนสีผมบ่อยนะครับ หนีบรีดดัดลอนนะครับ
อีกบาทนี้ก่อน
ใส่ เอานี่เฮามาเล่นดูบัดนี้ เอานี่เฮามาเล่นดูบัดนี้ ตีซิงแล้ว ตีซิง
ตีซิง
เอาตีซิง ซิง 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 ซิง
ปวดหัวใจใช้ได้บ่น้อ ปวดหัวใจต้องใช้ยาแก้ปวดหัวใจ ตราน้องเพชรน้องพลอย
ตีซิง ซิง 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 ซิง
กินอันนี้ก็ได้นะค่ะ นี่กินยาซาแมวเป่าเนี่ย ยาซาแมวเป่านี่หมู
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่พนมกรนะครับ
น่าอร่อยจังเลย น่าอร่อยจังเลย
ยำ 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 ยำ
เก่ง กินยาก็เก่งเด้ปานนี้ สายเว้า สายเว้าต้องอีกผู้หนึ่ง แต่ว่าผู้นี้เว้าม่วน น้องเพชรสำเนียงเพิ่นสิแบบว่าหวานๆ เว้าหวานๆ แต่น้องพลอยนี่เว้าเก่ง
เก่งจังเลยค่ะ
เอาติ
นั่นล่ะ พาหลานเล่นนั่นสัตว์ล่ะ ไม่ต้องกิน งดอาหารแล้วนะยาย
จ้า
งดของหวาน โอ้
อ่ะ ตีสิงเลย ตีสิง
วิ่ง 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 วิ่ง
วิ่ง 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 วิ่ง
ลิงตกสางหางสั้นกิ่งลิง
เอ้า เพลงหยังน่ะ แม่แตนแล้วร้องเพลงหยังเกาะ
เนี่ย เอาเพลงนี่แหละ
บ่ มีอีกเพลงหนึ่ง เพลงหยังเกาะ เพลงเก่าๆ ก่อนไหม
ผู้ใด แม่แตน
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 แม่แตน แม่แตน
<laughs> เป็นจั่ง อิหยังนี่ อิหยังนี่
ทำงานเนาะ น่าจะดีต้องล้างแกงล้างที่กันเอา ใส่ ใส่หยัง
เดี๋ยวออก เดี๋ยวออก เดี๋ยวออก
ยายดีใส่อยู่เห็นบ่
เห็นไหม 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 เห็นยายเฮ็ดบ่นี่ เห็นไหม ยายก็ใส่ เห็นไหม นี่ไหม ตึง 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 ตีสิง ตึง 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 สองอัน ตึง ตึง ตึง
ของเล่นเพิ่นก็หลายเลย
หลาย เปียกเลย
กระต่ายหน้าไปไสแล้ว ฮะ กระต่ายหน้าไปไสแล้ว
ไปบุ
ลุกพ้นเตียงแล้ว นี่ แกงแล้ว เครื่องในเรียบร้อย บ่อึดแนวเล่น
ท่านไปไสแล้วแม่
ท่านเขากัดนี่ เขาแกะออกเป็นไหม แกะออกเองพร้อม เขาปิดแล้วก็เบิ่งเขาจังหวะ
โอ้ย โอ้ย
เด็กน้อยฉลาดนี่
อย่าออก อย่าออก โอ้ย
ดี เอ้า เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยัง เอ้า เฮ็ดหยัง เอ้า จ๊ะ
คือว่าขนมมาเท
จ๊ะเอ๋
ขนม
โอ้ย มันบ่แม่นคีย์มันเนาะ
มาใหม่มา
เอา เอา นี่ เอานี่ จัดการ
คนนี้ฟังอิหยังให้ก็เอาออกหมด
เนาะ คนนั้นยังอยู่อยู่เด้เนาะ
อยู่แป๊บนึง
อยู่แป๊บนึง
<laughs> คนนั้นก็อยู่อยู่ แต่ว่าก็เอาออกคือเก่า
ร้องเพลงตั๊ว
อืม
ตาตา
เอาร้องเพลง
น้องเพชรครับ
น้องเพชร
แวบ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  แวบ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  ส่องฟ้าแวบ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  แวบแวบ ส่องฟ้าแวบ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  เบิ่งหน่อย อิหยังมาปักให้กัน
ผู้พุ่น ผู้พุ่นมันสิแวบแวบ
สงสัย สงสัย
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ เพลงหยังเพิ่นยังร้องได้เพิ่นนี่ เพิ่นร้องเพลงหยังได้เพิ่นนี่
โอเค
นี่
วันนี้ก็แวบๆ เท่านั้นแหล้วเนาะที่สอนมา
ฮะ
แม่อาบน้ำก็ได้ละแป๊บนะ
อยากกินไก่ อย่ากัดไก่ อย่า โน <laughs> โน <laughs> ฮะ ไปขึ้นสไลเดอร์มาไป ขึ้นสไลเดอร์นะ ไปขึ้นสไลเดอร์เร็ว ขึ้นสไลเดอร์ ไปขึ้นสไลเดอร์ ไปขึ้นสไลเดอร์ ขึ้นสไลเดอร์ ขึ้นสไลเดอร์ลูก พี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับ เอิ้นอาร์ตก่อน <laughs> ชัดเจน พ่อจ๋า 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 ใส่บ่ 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 ไปบ่ ไป ไปบ่ มา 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 เออ มา เอาใส่ไว้ ใส่ไว้นี่ ใส่ไว้ ใส่ไว้ นี่ไว้ ป๊าด หูดังนะ ป๊าด หูดังนะ โอ้โห โอ้โห ห้ามกัดนะ ห้ามกัดนะ No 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 กินไก่ล่ะ ไปไป ไปไป สี่ขาไก่เลยบาดนี้ กินไก่ <laughs> แม่นครับ แม่ป้าหนิง ชัดแล้ว เอ้า แม่นครับ ห้ามก็คือต้องกัด ห้ามกัด ห้าม กินไก่ <laughs> เอ๊ะ กินไก่ กินไก่ บอกก่อน กินไก่ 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 <laughs> กินไก่ กินขาไก่ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ดัง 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 แง่ดังแล้วแง่ปาก เฮ้ย โอ้ ไปไสแล้ว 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 มน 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 ขี้อ่อนมาก กัดอย่างเดียว กำลังคันแข้ว อัด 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 เอิ้นอาร์ตก่อน อ่ะ อาร์ต โอ้ กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว กินไก่ จุ๊บกัน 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 อ่ะ ทางนี้ ทางนี้